ทั้งหมดนี้เป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มีพระเจ้าเทวดาผีสางอะไรที่ไหนมาบังคับควบคุมฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวนี้เขาแบ่งไอ้ศาสนาในโลกออกเป็นสองพวกแค่นั้นแหละ พวกหนึ่งถือว่ามีผู้สร้าง มีกี่ศาสนาก็ตามใจศาสนาเหล่านั้นถือว่ามีผู้สร้าง ศาสนาทั้งหมดนี้เรียกว่า creationist คือผู้ที่ถือว่ามีผู้สร้างหรือมีการสร้าง แต่พุทธศาสนา ไม่ได้รวมอยู่ในกลุ่มนี้ พุทธศาสนามีหลักว่า สิ่งเหล่านี้มีวิวัฒนาการเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติ ก็เลยเรียกพุทธศาสนากลุ่มนี้กลุ่มพุทธศาสนานี่ก็เป็น evolutionist evolution คือวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติ evolutionist คือผู้ที่ถือหลัก มีการวิวัฒนาการตามกฎของธรรมชาติไม่ใช่มีผู้สร้าง เรารู้จักตัวเองรู้ศาสนาของตัวเองว่ามาเป็นพวก evolutionist ฉะนั้นเราจึงกล้าพูดว่าพุทธศาสนา มีหลักการอย่างวิทยาศาสตร์ ไม่เป็น creationist แล้วก็ไม่มีหลักการชนิดคำนึงคำนวณเอาเองบัญญัติเอาเองตามแบบตรรกะวิทยา philosophy อะไรไม่มี มีแต่การเป็นไปเผงตามกฎของธรรมชาติตามกฎเกณฑ์ของวิทยาศาสตร์ของธรรมชาติ แล้วเราก็หวังกันอยู่ว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะเป็นศาสนาที่อยู่คู่ ท้าทายกันกับ โลก วิทยาศาสตร์ คือเมื่อโลกเจริญในวิทยาศาสตร์คือสูงสุดแล้ว ไอ้ศาสนาที่จะเหลืออยู่ก็คือศาสนาที่จะ ท้าทายกันได้กับไอ้ความ ต้องการ ของ วิทยาศาสตร์นั่นเอง โลกปัจจุบัน เจริญโดยวิทยาศาสตร์สูงสุดขึ้นเท่าไร พุทธศาสนาก็แสดงเห็นความถูกต้องเข้มแข็งสัตย์จริงของตนเองมากขึ้นเท่านั้น ไอ้คำพูดประโยคนั้นดูเหมือนไอน์สไตน์เขาใช้คำว่า can cope the modern need ก็ท้าทายกับความต้องการของยุคปัจจุบัน พุทธศาสนานี่เตรียมพร้อมและมีอะไรที่ท้าทายความต้องการของโลกยุคปัจจุบัน พวกเราที่เป็นพุทธศาสนิกก็ควรจะรู้ไว้ แล้วก็ควรจะเตรียมตัวสำหรับจะทำเช่นนั้นด้วย อย่าไปโง่เง่าเต่าปูปลากลับไปหาไสยศาสตร์ซึ่งเป็นในของจุดตั้งต้นของคนที่ยังไม่รู้ เป็นไปตามสัญชาตญาณผิดๆของโลกในสมัยที่ยังไม่มีวิชาความรู้ เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่ออะไรก็ไม่รู้เชื่อผีเชื่อสางเชื่อเทวดา ให้สิ่งอื่นมาคุ้มครองให้มาช่วย ถ้าเพื่อพึ่งปัจจัยภายนอกให้สิ่งอื่นมาช่วยแล้วเป็นไสยศาสตร์ทั้งนั้น ถ้าเห็นว่าการกระทำถูกต้องตามกฎของธรรมชาติช่วยตัวเองได้นี่จึงจะเป็นพุทธศาสตร์ เป็นพุทธศาสนิกก็มีพุทธศาสตร์อย่าต้องมีไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์แห่งความหลับ พุทธศาสตร์แปลว่าศาสตร์แห่งความตื่น พุทธะแปลว่าตื่นคือตื่นนอน ไสยะแปลว่าหลับคือนอนหลับไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งความหลับ เก็บไว้ให้คนหลับ คนที่สมัครจะโง่ต่อไป เขาสมัครที่จะหลับต่อไปก็เก็บไสยศาสตร์ไว้คนพวกนี้ แต่คนที่เขาสมัครจะตื่นก็มีพุทธศาสตร์ไป รอละไว้รอหน้าไว้เผชิญหน้า นู่นขอให้ทุกคนเป็นพุทธบริษัทที่ถูกต้อง มีไสยศาสตร์ มี หลีกเลี่ยงจากไสยศาสตร์คืออยู่เหนือไสยศาสตร์มาเป็นพุทธศาสตร์ จะได้รู้ตามพระพุทธเจ้าจะได้ตื่นจากหลับตามพระพุทธเจ้าจะได้เบิกบานอยู่ใน ความเบิกบานของพระธรรมตามพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เอาละขอสรุปความว่าวันนี้เราพูดกันเรื่อง สัญชาตญาณกับกิเลส สัญชาตญาณนั่นเป็นสิ่งที่ต้องมีเป็นหลักพื้นฐานของสิ่งที่มีชีวิต ท่านเป็นสัตว์มีชีวิตขึ้นมาแล้ว มัน ถูกหลอก เพราะไม่มีวิชาไม่มีปัญญาเดินไปทางอวิชชา สัญชาตญาณก็เป็นกิเลสเกิดเป็นกิเลสกันยกใหญ่จนเป็นทุกข์ ถ้าท่านเป็นทุกข์พอแล้วหมดโอกาสดีได้รับคำสั่งสอนที่จะแก้ไขได้ พวกเราเอากันแต่เพียงเท่านั้นแต่อย่าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบในพระองค์เองเลยมันยังเป็นไปไม่ได้ ได้ฟังได้ยินคำสั่งสอนของผู้ที่ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองแล้วเอามาใช้ควบคุมสัญชาตญาณ ไม่ให้มันกลายเป็นกิเลสแต่มันเป็นโพธิโพธิยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความถูกต้องทุกขั้นตอน จนมีอริยอัฏฐังคิกมรรคเป็นเครื่องออกจากกองทุกข์ทั้งปวงได้เรื่องมีเท่านี้นี่คือเรื่องสัญชาตญาณกับกิเลส กล่าวไว้แต่เพียงเป็นหลักหัวข้อรายละเอียดไปศึกษาหาเอาต่อไปตามสมควร